เขาเอาสนับแข้งอยู่นะพี่
เอาเกมในคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับเป็นเกมระหว่างกิจอนันต์เวมโปและตี๋ออคิดครับลงสนามวันนี้เจอกับแสงสปอร์ตคลับครับโอ้โหแสงสปอร์ตคลับวันนี้ตัวผู้เล่นไม่ค่อยสมบูรณ์ด้วยครับดูจาก ตัวผู้เล่นนี่มาเห็นชัดเจนเลยครับ ขาดไปหลายตำแหน่งครับ แกหลักๆนี่โอ้โหยิงลูกนี้ถือว่าทำได้ดีครับ แล้วมาดูเกมในครึ่งเวลาแรกครับระหว่างทางด้านกิจอนันต์เวมโปและตี๋ออคิดครับในชุดสีแดงครับ เจอกับทางด้านแสงสปอร์ตคลับครับ ลูกแจ็คจังหวะนี้ไปเล่นค่อนข้างยากครับ ลูกนี้บอลออกข้างเห็นชัดเจนครับ ขึ้นทางด้านขวากัส กัสวันนี้สตาร์ทเป็นตัวจริงเลยครับ ปกตินี่เริ่มมาตัวสำรองครับอาร์ตแต่ทางซ้ายแจ็ค เปิดซ้ายลูกนี้ฉลับครับแล้วกลับไปตั้งกันใหม่ที่ประตู กิจอนันต์เวมโป้นี่ถือว่าเรียกว่าผลงานค่อนข้างดีทีเดียวครับ เรียกว่าลงทำการแข่งขันมา2แมตช์ชนะรวดครับ เก็บ6คะแนนเต็มครับสำหรับกิจอนันต์เวมโป้และตี๋ออคิด กระโดดมาลูกนี้โอ้โหดูครับแซงสปอร์ตขับท็อป ไปได้ครับ แล้วจังหวะสุดท้ายเอาไปแย่งจากเท้าเลยครับอาร์ตแต่เอามาข้างหน้าครับ ยังได้ครับอาร์ต ไม่ยิงครับโอ้ให้ตรงกลางจับคืนเพื่อนจับลั่นเองครับ ยังได้ครับเก็บกลับมาได้ครับโอ้โหดูครับเบนซ์ อ๋อ 1-2 กลับมาเบนซ์อีกครั้งครับ ตัดเข้าในมาเบนแล้วแทงทะลุช่องโอ้โหเพื่อนจับไม่อยู่เลยครับ จังหวะสุดท้ายครับลูกนี้ โอ้ดูว่าแสงสปอร์ตคลับยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้ครับ วันนี้เนี่ยเหมือนต้องถอยทางนั้นโจศูนย์หน้าตัวหลักของพวกเขาไปยืนต่ำแล้วหลุดมาโอ้โห นี่จังหวะนี้ให้บอลน้ำหนักห่างอีกแล้วครับ เป็นโกคิกขึ้นมาครับแสงสปอร์ตขับแล้วเล่นสั้นครับโจ เปิดลึกมาเอ้าแล้วแม่จังหวะที่นั่นแม่พักบอลไม่ค่อยเนียนครับ โอ้โห เป็นสั้นๆครับ กัดจะเปิดทะลุช่องลูกนี้ไม่ได้ครับ เป็นบอลทุ่มของจิตนาเบโป้แอนติออคิดทางขวาครับเคาะกลับมา กัด นุกัดเราเปลี่ยนแกนมายิงลูกนี้แม่ปั่นไม่พอครับเป็นไม่ครับปั่นไปโป้งครับ เปิดลึกขึ้นมาไม่ผ่านนะกัดดักเอ้าตรงกลางยังกระโดดต่อได้ครับแสงตะวันครับล็อกไม่ผ่านแจ็คจังหวะสองทางขวาครับโจ ไปแล้วยิงลูกนี้แม่ตรงกรอบแล้วก็ไปตรงตัวผู้สาประตูครับ ขึ้นไปทางซ้ายแจ็ค เปลี่ยนแกนกลับมาทางขวากัด ขวาสุดครับโอขวาแล้วแม่ลองสองลูกนี้ไม่ตรงกรอบมีเพื่อนวิ่งทำทางให้ด้วยครับตรงกลางแต่ว่าตัดสินใจยิงเองครับไม่ได้ครับ เริ่มเกมมาก็เรียกว่าเคาะบอลกันตามสไตล์เลยครับสำหรับทางด้าน กิตอนันต์เบมโป้แอนติออคิดครับ เกมผ่านมาประมาณ3 นาทีเศษๆครับ สกอร์ยังไม่ขยับครับเสมออยู่0-0เดินออกมาตั้งทางซ้ายครับเป็น คืนกลับไปตั้งกันใหม่แล้วหลังสุดครับแจ็ค ไปเอามาทางขวาครับกับ ตัดเข้าในมาลูกนี้ล็อก2แล้วจังหวะสุดท้ายไปสะดุดนิดนึงแม่ล้มไป คูณล้มเองครับแตงกระบะขับหากลับมาได้ครับ เป็น ให้ไม่ดีครับจังหวะนี้ เอาดักกลับมา ตรงกลางก็ตะลัวมาได้แล้วจะทำคิกกับเพื่อนลูกนี้ไม่ดีครับแม่ จังหวะสุดท้ายนี่ได้เป็นโกลคิกขึ้นมาแล้วก็เล่นเร็วทันทีครับ เป็น ตามฝากมาโอ้โหแม่ตัวเพสซิ่งเข้ามาลูกนี้ดูครับหลบ2คนไม่ได้ครับ แล้วแม่จังหวะสุดท้ายพยายามจะตามไปแย่งครับทางนั้นโอ ได้เป็นลูกทุ่มครับของแสงสปอร์ตคลับครับจังหวะสุดท้ายไปโดนผู้เล่นของกิตอนันต์เบโป้ครับออกไปครับ ทุ่มขนาดเส้นลูกนี้ไม่ได้ครับกับเตะทิ้งเลยครับ เกมผ่าน5 นาทีเศษๆแล้วตอนนี้สกอร์ยังไม่ขยับครับ เสมอกันอยู่ที่0-0ครับ กัด แจ็คให้มาสวยครับเบนทางซ้ายมีเพื่อนวิ่งนำทางครับเบนดีเลย์เพื่อน รออยู่อ้าวแล้วเสียบอลครับตอนนี้หลุดมาแล้วแทงต่อสวยครับจับเข้าซ้ายยิงตามนั้นแล้วไม่ตรงกรอบโอ้โหแซงบอลครับ โอ้ยช่วยโอกาสขึ้นนำแล้วแม่จังหวะไปเสียบอลตรงกลางครับโอ้โหเบนครับโดนแย่งจากเท้าไปเลยครับลูกนี้นี่เรียกว่าล็อกแล้ว ยากไปหน่อยครับ โอ้จังหวะสุดท้ายยังถือว่าโชคดีครับลูกนี้ยิงแล้วไม่ตรงกรอบ โอ้ถ้าตรงกรอบโอกาสจะเป็นประตูสูงมากครับเพราะว่าผู้รักษาประตูออกมาแล้วครับ แจ็ค แต่วันนี้ยังถือว่า ฟ้าฝนยังเป็นใจสำหรับกิจอนันต์เป็นโป้แอนตีออคิดถ้าบอลตามสไตล์นี่ถ้าพื้นสนามแห้งๆนี่น่าจะเคาะบอลกันได้ดีกว่านี้ครับ วันนี้ถือว่าฝนหยุดไปแล้วก็ยังดีครับ เบิร์นมาลูกนี้ทางขวาครับดูครับควบหลุดมาลูกนี้แม่ผู้รักษาประตูออกมาได้ดีครับจังหวะนี้ปิดมุมดิมิดเลยครับแล้วแย่งจากเท้ามาได้ครับ เล่นที่บอลครับให้มาทะลุช่องสวยเลยครับเบนข้างหน้าครับ จับเข้าขวาลูกนี้หลบเข้าซ้ายทีหนึ่ง จะไปทางเดิมไม่ได้ครับแล้วไป มองผู้ตัดสินจะเอาเป็นลูกฟาวล์ไม่ได้ครับ จังหวะนี้ก็เรียกว่าง่ายเกินไปครับ เกมคู่นี้ต้องบอกเป็นแซงบอลขับครับนี่ตั้งรับแล้วรอ counter attack ครับ ให้ย้อนกลับมาเอาแจ็คจับบอลลั่นครับนิดนึงยังได้อยู่ครับ ตามฟ้ามาทางขวาครับโอ้ อาร์ต หลอกแล้วลูกนี้จะหลบอีกคนไม่ผ่านอ่ะโจเตะทิ้งเลยครับ ผู้สาวตูเก็บกลับมาได้ครับกิจอนันต์เป็นปวดเดียว น่าจะเตะมาเหมือนชนกำแพงครับนี่กลับมาอีกแล้วครับนี่บุกต่อครับ เบน เอาฟ้าออกมาทางขวาสวยเลยครับโอ้ เปิดยัดมาแล้วโหม่งลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบแต่เพื่อนเจ็บหรือเปล่าโอ้โหไปกระโดดชนกันกลางอากาศเลยครับ จังหวะนี้เล่นที่บอลด้วยกันทั้งคู่ครับตั้งใจจะกระโดดไปอัดที่บอลแต่ว่าลูกนี้ไม่ได้มอง ตัวผู้เล่นครับจังหวะ เรียกว่ามองแต่ลูกบอลครับด้วยกันทั้งคู่เลยครับลูกนี้ก็ไม่ตั้งใจและเจตนาด้วยกันทั้งสองทีมครับ ทิ้งยาวครับไม่ถึงโอ้โหเนี่ยดักสองเลยครับอาร์ตบังอยู่ โอ้ไปตั้งกันใหม่ครับกัด 1-2เนี่ยเล่นกันเรียกว่าใช้พื้นสนามได้เต็ม จำนวนตารางหญ้าจริงครับ นี่ไปทั่วสนามเลยครับสำหรับกิจนันท์เป็นโป้เสียวขิด โจล็อกแหมลูกนี้โจในตามตำแหน่งกันเล่นเป็นศูนย์หน้าวันนี้ต้องถอยลงมาเล่นต่ำครับให้เพื่อนไปยืนศูนย์หน้าแทนครับ เพื่อว่าลงมามีส่วนร่วมกับเกมในแดนกลางอ้าวแล้วจังหวะนี้โอ้จับแรกไม่ดีครับอาร์ตทางขวายังถึงครับกัด ดีดไม่ผ่านจังหวะแรกเปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับเบนเข้าขวาตบเข้าในมาบูสองอ้าวแล้วดักมาจังหวะนี้สวยครับ แม่แต่ว่าวิ่งไม่เต็ม speed แล้วพี่แจ็คลูกนี้ปั๊มที่บอล สุดท้ายกลับไปเก็บกลับมาไม่ให้ออกครับ จังหวะเมื่อสักครู่ปั๊มกันที่บอลก็ถึงพร้อมๆกันเลยครับแต่ว่าทางด้านพี่แจ็คเนี่ยเรียกว่าเหลี่ยมค่อนข้างดีทีเดียวครับ แย่ทิ้งออกข้างไปยังได้เป็นลูกทุ่มครับกิตนาเวโป้เสียวขิด บุกกันหนำเลยครับตอนนี้ครับมาเป็นชุดๆครับ แต่ว่ายังทำประตูขึ้นนำนะนั่นแสงสปอร์ตขับไม่ได้ครับ แสงสปอร์ตขับนี่ถือว่าช่วงหลังๆนี่จะผลงานค่อนข้างดีครับแต่ว่าวันนี้ตัวผู้เล่นไม่สมบูรณ์ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลมากน้อยแค่ไหนครับ เข้าขวา ลากไปแล้วยิงหักข้อนี่หักไม่พอครับ จังหวะนี้เป็นโกคิกขึ้นมาครับเกมกำลังเรียกว่าจะผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับสกอร์นี่ยังเสมอกันอยู่เลยครับ0-0แม้ว่าลูกเกมนี่จะเป็นทางด้านเกียรติอันเป็นป้อยเสียวขีดบุกหนักครับ แหมจังหวะนี้ไอ้สะดุดส้นเท้านิดนึงครับ แต่บอลนี่ออกด้านข้างไปเองเลยครับ เปิดจัดขึ้นมาโอ้เก็บได้ครับ แหมจะไปล็อกกลับมาแล้วลูกนี้ ล้มไปเองก็แหมแต่บังได้ดีครับได้เป็นลูกทุ่มครับ จังหวะจับบอลสุดท้ายนี่ยาวเกินไปครับ พุ่งไกลเลยครับ แหมแล้วจับไม่ดีครับออกข้างไปได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับแซงสปอร์ตครับ ทุ่มขนานเส้นครับ ล็อกเข้าในมามีซ้อนครับกัดรอซ้อนอยู่แล้วครับแจ็ค แก้ไขครับออกมาสวยครับออกมาที่กว้างครับเบนออกมาทางขวาเลยครับ เอาจังหวะนี้ไปจ่ายย้อนหลังเพื่อนเบนยังตามไปแก้ได้ครับ เบนแต่เข้ามาริมเส้นลูกนี้ดูก็มาแต่ลอดขาหนึ่งจะล็อกสองคนไปเสียบอลอีกแล้วครับซ้ายโอ้โหยิงลูกนี้ฉลับหรือเปล่าครับนี่ครับผู้ตัดสินบอกฉลับมือผู้สาวตัวนี่ครับไปล็อกบอลเล่นยากครับเมื่อคู่ครับเบนครับโดนลุมเข้ามาสองคนพยายามจะไปล็อกคนที่สองแล้วเสียบอลครับ นี่ล็อก สองจังหวะที่เบนเสียนี่เกือบเสียประตูทั้งสองครั้งต้องระวังเลยครับแม่ เพื่อนนี่รออยู่แล้วครับจังหวะออกบอลครับ โอ้โหแล้วซ้ายลูกนี้มายิงไม่เต็มครับไปจังหวะกลับ เป็นบอลทุ่มทางขวาเลยครับของกิจอนันต์เวียมโป้แอนตีออคิดครับ ยังหาประตูขึ้นนำไม่ได้ครับ เปิดมาทางซ้ายสวยครับเบนขวาโอ้โหตบได้ครับแม่ยิงไปเรียกว่ากลางประตูเลยครับผู้สาประตูก็ไม่ต้องขยับอะไรขอให้ปัดได้เท่านั้นเองครับ เปิดมาไม่ดีครับกัด ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ เนี่ยบอลเท้าสู่เท้านี่ค่อนข้างจะเรียกว่าให้กันเร็วแล้วแม่นครับแหมโอ้จังหวะนี้ สลับแล้วได้ไปลูกทุ่มครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยดิเข้ามาเลยดิเปลี่ยนตัว
เอาแล้วจ่ายลูกนี้โอ้โหเพื่อนวิ่งหน้าตั้งเลยครับ
นะ หนีอีกอะ เมื่อวานกินแน่นะ ไม่บอลมันลื่นด้วยวันนี้บอลมันลื่นแล้วทำให้เร็ว
โอ้โหเรามาดูว่าฟรีคิกระยะอันตรายเลยครับของทางด้านกิจอนันต์เป็นโป้แอนเตียคิดครับ โอ้โหอา จังหวะ open play นี่ยังทำประตูไม่ได้มาลุ้นจากลูก set piece ดูบ้างครับ ยืนที่บอลสองคนครับแจ็คไหลหลังมาโอปาดมาโอ้โหไม่ผ่านกำแพงครับมายืนกันเหนียวแน่นทีเดียวครับ ได้เป็น corner kick ครับทางด้านขวาครับกิจอนันต์เป็นโป้แอนเตียคิดเล่นสั้นครับ ให้มากัด เบนโอ้โหนี่แกกะปั่นโค้งไว้ตรงกรอบเลย หลุดไปเยอะเลยครับ
ใส่แบบบางด้วยหรอ และบอยหลอด
แจ็ค
ไอ้หลอด
เรียกให้เพื่อนอยู่
ไล่ไปแก่ต้นที่ยืนเข้าแถวแล้วไล่ให้ไปใส่ ใช่ไล่ตั้งแต่ไปใส่ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วต้นแข่งแล้ว ไล่ออกไปใส่ตั้งแต่แรกแล้ว
เล่นสั้นเลยครับกิจอนันต์เวมโป้ แจ็ค กัส ล็อกเข้ามาแล้วจ่ายบอลติดกับท็อปจังหวะจะสวนกลับโดนดีเลยนิดนึงครับให้ตรงกลางไม่ผ่านมาแจ็คเตะทิ้งมาโจหนุนอีกทีไปเก็บได้ครับอาร์ต เปิดจับมาจับแม่ติดเท้านิดนึงยังได้ครับกิจอนันต์เวมโป้ออกทางซ้ายครับอาร์ต ให้ตัดตรงกลางมาลูกนี้โอ้
ได้ก็ ใส่นะมันไล่ไปใส่ตอนแรกไปใส่
โอ้ดูไม่มีใครเอาบอลครับกัด เบน หลอกลอดขามาได้แล้วฝากมากัด ต้องย้อนกลับไปตั้งใหม่แจ็ค บอกให้เพื่อนขยับหน่อยดูแล้วมา แจ็ค หมุนกลับหลังไปตั้งกันใหม่ แต่บอกให้บอลไม่ได้ก็ต้องไปเซตกันใหม่ครับธนาเกียรตินามิโป้เดี๋ยวผิด เบน แต่ทางซ้ายมาแจ็คเติมสูงนะครับค่อยๆเซตขึ้นมาเรื่อยๆครับดูครับ เอาละให้บอลลูกนี้สั้นครับดักได้ครับโจไหลมาเพื่อนโอ้โห ให้บอลกันแรงเกินไปอีกแล้วจังหวะสุดท้าย แม่ผู้สาวตูออกมาทุ่มเองเลย โอ้ทางขวาดูเอารถตึงสองมาสวยโอ้ยิงขวาแล้วไปชนเสาครับจังหวะนี้โอ้โจต้องเตะทิ้งครับ ดูโดนเข้าไปกดดันครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องแก้ไขเลยครับ ตั้งเตะเล่นสั้นๆครับ แจ็ค แล้วโจน ทางด้านแซงสปอร์ตขับก็เก็บบอลกลับมาได้ แล้วเซตบอลลูกนี้แม่จ่าย บอลน้ำหนักขาดครับลูกนี้แต่ว่า ยังถือว่าโชคดีครับจังหวะสกัดแล้วก็ออกข้างไปครับ เก็บมาได้ครับข้างหน้าคนเดียวเลยครับแสงสปอร์ตคลับต้องยิงครับแม่โอ้โหนี่ต้องปั่นครับ ถือว่าทำได้ดีเลยครับนี่เป็นการเอาตัวรอดครับของศูนย์หน้าของแสงสปอร์ตคลับครับจังหวะนี้มาคนเดียวก็ต้องทำแบบนี้ครับ นี่เรียกว่าจับบอลแต่ละทีนี่ไม่ต้องมองหาเพื่อนเติมเลยครับไม่มีใครเติมขึ้นมาครับแสงสปอร์ตคลับ ก็ถ้าจะดันสูงนี่ก็เรียกว่า บางทีนะถ้าดันสูงแล้วตำแหน่งเสียนี่มีโอกาสโดนสวนแล้วอันตรายครับ กัด ให้ตามช่องมาแล้วลูกนี้ไปแล้วครับทางขวาครับควบขึ้นมา เปิดแล้วนี่ครับแม่ดักตัวส่งครับโอ้โหทางด้านซ้ายบอลขับ แม่จังหวะนี้อ่านขาดเลยครับ โอ้โหแล้วท็อปมาสวยครับดูครับตัวเล็กกว่า แต่ว่าจังหวะสุดท้ายแม่ไปโดนทางด้านท็อปเอาผู้ตัดสินให้เป็นทางด้าน กิตอนันต์เป็นโป้เตี๋ยวกิจได้ทุ่มครับเล่นเร็วทันทีครับอ้าวแล้วเป็นส่งไม่ค่อยดีครับโจ เก็บมาได้แล้วให้ท็อปเปิ้ลลูกโอ้โหไปไหนครับแม่ ขอสั้นๆครับกัด ฝากออกมาทางขวาครับ ดูครับมองเพื่อนข้างหน้าอยู่ยังให้ไม่ได้ครับโอ้ ชิปบอลลึกมาสวยครับกัดแปะจังหวะเดียวจังหวะนี้จับแรกไม่ค่อยดีครับปั๊มกัน โอ้โหแล้วมาให้เพื่อนกันเล่นไม่ได้ซะอีกครับ อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับแต่ด้านซ้ายครับกิจอาร์เบโป้กัดเล่นสั้นเลยครับย้อนกลับไปตั้งกันใหม่พี่แจ็ค เปลี่ยนแกนออกมาขึ้นทางขวาครับ เบน ยังไม่ออกครับ กลับมาที่เบนครับเข้าในมาแล้วเบนยิงแม่ก็ยังไม่ตรงกรอบอีก วันนี้เบนนี่ส่องไกลนี่ 3-4 ลูกแล้วครับไม่เข้าเป้าเลยครับ
เขาเล่นดี ก็บอล เขาเล่นดีนะบอล แต่ว่า แต่บางที แบบ เขาบอกว่า แบบจับเนี่ย เปลี่ยนดีลง วันนี้มาดูมาดี
<laughs>
เรามาดูฟรีคิกครับ อยู่ที่บอลนี่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นแจ็ค ไหลทางขวาครับการ์ดโอ้จับลั่นครับ นาทีสุดท้ายหมดไปแล้วครับ เล่นสั้นๆครับ แจ็ค การ์ดแต่ทางขวาครับกัด แล้วจะให้เพื่อนไม่ดีแล้วโดนสวนน่ากลัวครับทางซ้ายยิงเลยครับโอ้โหนี่ครับ ต้องปัดครับผู้เถาตู นี่จังหวะไปเสียบอลโอ้โหดูครับเกือบโดนลงโทษครับตรงนี้ เปิดย้อนกลับมาโจโอ้โหดีลูกนี้ไม่ดีครับแล้วก็เป็นนัดสุดท้ายครับหมดเวลาการแข่งขันเดี๋ยวพักอยู่นะแก้เกมกันสักครู่ครับ